สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้จะพามาดู เอ็ม ยู สี่เก้า ครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ครับ ตัวนี้ครับ เปรียบเทียบครับ วัดกับพี่ใหญ่ครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ ตัวนี้จะเป็น เอ็ม เจ็ดสิบ ตัวใหม่นะครับ นะครับ พาดูรอบๆก่อนครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ ตัวใหม่ครับ เบาะใหม่ครับ นี่ครับ shuttle ถังน้ำมันจะอยู่ข้างล่างครับ นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไฮดรอลิก shuttle หรือเปล่า น่าจะเป็นตัวไฮดรอลิก shuttle นะครับ นะครับ ดูมุมด้านหน้าบ้างครับ นี่ครับ ใบมีดครับ แตกต่างนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า กับ เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ ใบมีดก็ เอฟ ดี หนึ่งเก้าศูนย์ ครับ ตัวนี้จะเป็น เอฟ ดี สองศูนย์หก นะครับ ดูหน้ายางครับ ขนาดยางครับ ล้อหลังครับ นี่ล้อหน้าครับ ขนาดล้อหน้าครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็น เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ ระบบก็คล้าย เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า ก็จะมีแตกต่างก็ เอ็ม เจ็ดสิบ เนี่ยนะครับ นี่ครับ ระบบ ตัวนี้จะเป็นคันเร่งมือครับ นะครับ ผมก็เคยขับแต่ลืมแล้วครับ จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ มาดูที่หน้ายางบ้างครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เก้าจุดห้าขีดยี่สิบสี่ ครับ เท่าของ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ครับ ตัวนี้จะเป็นนี่ แปดจุดสามขีดยี่สิบ ครับ ตัวนี้ครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เท่ากันนะครับ ของเจ็ดสิบนะครับ สวยมากครับ สวยๆครับ มาดูหกสองนะครับ แต่วันนี้ไม่มีรถครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ยังไงก็ใครชอบก็เข้าไปดูที่ศูนย์ใกล้บ้านท่านเลยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ